ตกเย็นมาได้หิวจ้ะ กินส้มตำจ้ะเพื่อน กินง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากอิหยัง เคยบ่เคยมีบ่จ้ะ กินตำแครอทใส่อัน แตงนะจ้ะ มีบักกอกนำพุ่นเด้อนี่นะ อาหารเย็นของพี่รัตดาจ้ะ ชิมเบิ่งดูจ้ะแซ่บบ่อืมก็บ่แซ่บปานใดดอกจ้ะ ขาดน้ำปลาแหมเฮ็ดจั่งใดขาดเกลือนะจ้ะ เนี่ย ขาดเกลือจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาใส่เกลือ นิดนึงจ้ะ ใส่เกลือ ตำแครอทใส่แตง เครื่องปรุงไม่ต้องบอกกันนะคะ มีปลาแดกปลาร้าน้ำปลาน่ะนะอิหยังก่อ Christmaseve บ่ตอนเย็นกินตำหมักแตงจ้ะเพื่อนๆปาดบ่เนี่ย เป็นตาแซ่บบ่บาดที่นี่อย่าสว่าข่อยบ่เป็นเด้อจ้ะนี่บักกอกก็ให้แม่เอาแช่แข็งไว้ให้หั้นนะกลับไปบ้าน ก็เลยถือมาขึ้นเครื่องมาฮอดกะยัดมันก็อ่อนนิดนึงล่ะจ้ะมื้อนึงเนาะขึ้นเครื่องเนาะยัดใส่แข็งแข็งต่อจ้ะบ่เป็นหยังจ้ะมันบ่แม่นเนื้อสัตว์เนาะมันเป็นผลไม้รากไม้หั้นนะรสชาติคือเก่าคือกันนะจ้ะบักกอกนะแซ่บเป็นเพิ่นจ้ะ
ต้มขนมจีนกินกับตำแครอทจ้ะเพื่อนๆ ทั้งไทยทั้งลาวข้อยก็ดาย
ส้มตำพี่ระดาเสร็จแล้วจ้ะ ส่วนลูกสาวก็คลุกสปาเกตตีนะจ๊ะ กินคนละเมนูจ้ะเพื่อนๆ กินคนละเมนูเห็นไหมไม่ต้องดูหน้าพี่ระดาหรอก คนสวย สวยในจอตรงนี้ก็รอขนมจีนจ้ะขนมจีนไข่ต้มนี่นะคะ ตอนนี้พี่ระดารอขนมจีนจ้ะ น้องหมาก็รอ น้องหมา น้องหมากินไม่ได้นะตำแครอทนะอืม ส่วนนี้ขนมคุกกี้ลูกสาวทำจ้ะ มาอาชีก็นั่งรอนะคะ <laughs> ส่วนแม่ก็ทำกับข้าวนั่นนะ ส่วนยายก็รอขนมจีน ครัวก็รกจัง โอเคนะคะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ อาหารพิรดา ที่เหลือก็คือขนมจีนไข่สองใบจ้ะ โอ้ยเนาะเอา นี่นะขนมจีน ไข่สองใบ นี่เลย กินมาแต่นี่ ตอนนี้ก็วุ่นวายนะคะ เพราะว่า ตอนอาหารเย็นหมาก็หิว คนก็หิวเข้าไป ขอตัวไปกินกับข้าวก่อนนะเจ้า